แล้วเก่งสยามศิษย์บอลสกลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณเกือบสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
วันนี้มาซ้อมอยู่เจริญทองครับ
เจริญทองอยู่อยู่
ครับ อยู่เมียงใจครับ
ออกมาที่กรุงเทพนี่เลยแล้วมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
ครับ มีพวกพี่เอ่อปินสยามแล้วก็อนุสรณ์เล็กครับ
อ่าก็พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ครับ อายุสิบแปดจะเข้าสิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ
โชคนิรันดร์ครับ
อ่าเคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษากี่กันต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เดินต่อยเตะขา
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ตามสไตล์เราเรื่อยๆครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิเดียวล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ครับผม รามเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
น้ำตาเดือดครับ
เปมั่งวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่ห้าครับ
ร้อยยี่ห้าก็เวทวันนี้เวทวันนี้เลยฮะเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ใช่ครับ ลดหนึ่งจุดแปดครับ
อ่านี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า
ครับพร้อมครับ
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่โลครับสามโลครึ่งสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ประมาณสี่สิบกว่าไฟ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ว้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับไปหน่อยถ้าเลยเป็นใจเกมครับเต็มที่แล้วครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ไป